สวัสดีแฟนเพจจันเจริญรถขุดทุกๆท่านนะคะ วันนี้ดวงใจจะพามาดู รถแบ็คโฮของเรานะคะกำลังจะทำการรื้อขี้เลน เนี่ยค่ะ รื้อเลนนะคะ ของคุณลุงเราเอง อ่า บ่อนี้กว้าง เกือบสองงานนะคะ หนึ่งงานเก้าสิบตารางวา เป็นบ่อขนาดใหญ่มาก แล้วก็ ทำงานด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่า มันจะเป็นขี้เลน เป็นขี้เลนใน ปริมาณที่เยอะมาก เพราะว่าเป็นบ่อเก่าแก่ตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ที่ ยังไม่ได้ทำการ ขุดลอกใดๆนะคะ นี้ค่ะ ก็ ลืมถ่ายให้ดูตั้งแต่แรกว่า รถลงไปยังไงนะคะ บริเวณนี้ บริเวณที่เป็นรอยมือแมคโครก็จะเป็น เป็นร่องรอยของ บ่อเก่าแก่สมัยโบราณ ซึ่งจะมีความลึกมาก หมายถึงขี้เลนนะคะ จะโหลมมาก แมคโครก็ได้ทำการหยั่งดูแล้วนะคะ ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังด้วย นี้ค่ะ เป็นงานของคุณลุงเราเองนะคะ ลุงวัดกับ ป้าอึ่ง ในราคา ราคาลูกหลาน ราคามิตรภาพค่ะ อันนี้งานก็ค่อนข้างทำยากนะคะ ตอนแรกคุณลุงบอกว่า เอาแค่ที่ ที่รถพอที่จะเอื้อมถึงก็คือให้ยืน ขอบขอบ นี่ค่ะ ขอบบ่อ ซึ่ง ซึ่งยืนไม่ได้เลย เพราะว่าเป็น พื้นที่แคบแล้วก็สโลปลงไปทั้งหมด แต่เรามีวิธีอยู่นะคะ มีวิธีที่จะลงไปเอาขี้เลน ขึ้นมาให้ได้นะคะ ที่บริเวณสีดำ รอบๆบ่อเนี้ย บ่อนี้จะเป็นรูปคล้ายๆใบไม้ค่ะ ใบโพเป็นบ่อสมัยโบราณเลยนะคะ อันนี้ค่ะ คล้ายๆบ่อโคกหนองนา ที่เราขุดกัน นี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่ ขุดมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ นี่ค่ะ อันนี้ บริเวณโน้นที่รถวิ่งอยู่ก็จะเป็นพื้นนาที่เจ้าของนาให้เอาดินไปทิ้งนะคะ ให้เอาขี้เลนไปทิ้งก็คือนาที่ลอกไปให้ให้เขาลอกหน้านาไปแล้ว มันทำนาไม่ได้ค่ะ ก็เลยมีความคิดว่าจะเอาขี้เลนตรงเนี้ย ซึ่งเป็นหน้าดินทับถมนะคะ เป็นแร่ธาตุสารอาหาร ที่จะเอาไปปรุงปรุงดินค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยตรงที่ว่า ข้าวตรงนั้นก็จะได้งามด้วยนะคะ ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่าง แล้วก็ได้รื้อขี้เลนขึ้นมาด้วยค่ะ วันนี้หาปลานะคะ หาปลา ซึ่งได้ปลาหมอใหญ่ ห้าหกตัว เพราะว่าบ่อเพิ่งวิทย์ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็จะมีปลาหมอ ปลาหมอตัวเบิ่มเลยนะคะ ห้าหกตัว ก็จะเห็นลูกปลาดองแดงดองแดง เดี๋ยวนะคะ แล้วก็น้องน้ำ น้ำพ่อปลาให้ ลูกสาวคนเล็กนะคะ ติดตามมาด้วย อยากมา ชอบมาชอบไปกับรถ ชอบไปกับรถ ไม่รู้จะได้ปลาอะไร ระวังด้วยนะลูกสิบล้อมาแล้ว ได้ปลาหนึ่งตัว มีตัวเดียวลูก หลบมาก่อน หลบรถมาก่อน โอเค ระวังลื่นนะก็จะเป็นปลาที่ได้ มีปลาช่อน เดี๋ยวนะคะ ไหนมาดูตรงนี้ มีปลาอะไรบ้างลูก เดี๋ยวนะคะ โอ้ มีปลาหมอนะคะ ปลาหมอตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้ การทำงานก็จะต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวัง ใช้ความชำนาญ เพราะว่า ถ้าเราไม่ระมัดระวังมันอาจจะติดลม หรือว่ารถไหลได้ตลอดเวลานะคะ ก็เลยต้อง ต้องบอกว่าให้ระวังทุกๆคน อันเนี้ย เจอพื้นดานแล้ว อีกสักพักแน่ใจว่า น่าจะเจอตาน้ำ ถ้าขุดลึกลงตรงนี้เจอตาน้ำแน่นอน อันนี้ก็จะขูดเอาเฉพาะขี้เลนขึ้นมานะคะ งานยากหรือง่ายยังไม่บอกนะคะว่าทำได้หรือไม่ได้ ไม่ได้บอกกับเจ้าของงาน แต่ว่าขอลองดูก่อน พยายามทำดูก่อนนะคะ ไหลแล้ว ไหลแล้ว ค่อยๆ ทีนี้ก็ใช้รถช่วยดัน ใส่ใส่มากไม่ได้ เดี๋ยวนะคะ โอ้ โอ้ย หวาดเสียวอยู่ตลอดเวลาเลย มันได้อยู่ มีลุ้น มีให้ลุ้นตลอดเวลาเลย ขี้เลนใส่มากไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นดินเหนียว ดินเปียก มีน้ำหนัก อุ้มน้ำมากเลยอะค่ะ การจะใส่ก็ต้อง เนี่ยค่ะ เท่าที่รถไปได้แค่นี้ก็คือหนักแล้ว แทบ แทบจะไปไม่ได้แล้วค่ะ แล้วก็ตอนเย็น ลูกน้องก็ต้องฉีดน้ำล้างกัน โอ้ อย่างน่า อย่างมากเลยค่ะ เนี่ย ดินติดล้อ มันขาดเลย นะคะ ดวงใจพาให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตจับปลาก่อนค่ะ ลาไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ